หลายคนคงเคยได้ยินชื่อหลุยส์ปาสเตอร์กันมาบ้างใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะว่าเรื่องราวชีวิตจริงของเขาเนี่ยมันสุดยอดแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยรู้กันมาเยอะเลยครับ อ่าพอพูดชื่อปาสเตอร์ปุ๊บ ภาพแรกที่แวบเข้ามาในหัวคืออะไรกันครับ ลองนึกดูเล่น ผมว่านะเก้าใน สิบ คนต้องนึกถึงนมพาสเจอไรส์แน่นอนใช่ไหมครับ ซึ่งก็ไม่แปลกเลย เพราะมันคือพื้นฐานเรื่องความปลอดภัยของอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้เลย แต่เรื่องของนมเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ เองครับ เรื่องราวที่แท้จริงของเขามันคือการไล่ล่า ไล่ล่าศัตรูที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และการไล่ล่าครั้งนี้แหละครับ ที่จุดชนวนการปฏิวัติครั้งใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์และการแพทย์ไปเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ภารกิจแรกของปาสเตอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะเขาต้องไปท้าชนกับความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่ผิดๆ แต่คนเชื่อกันมานานมาก คือสมัยก่อนนู้นนะครับเขาเชื่อกันว่าสิ่งมีชีวิตมันเกิดขึ้นมาเองได้ แบบว่าจากสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ อย่างเช่น วางเนื้อเน่าทิ้งไว้แป๊บเดียว เดี๋ยวก็มีหนอนโผล่ขึ้นมาเองซะงั้น ซึ่งพอมาคิดดูตอนนี้มันก็ฟังดูแปลกมากๆเลยใช่ไหมครับ ปาสเตอร์ก็เลยออกแบบการทดลองที่สุดจะฉลาดเลยครับ คือเขาเอาน้ำซุปไปต้มในขวดแก้วรูปทรงแปลกๆ ที่เรียกว่าขวดคอหงส์เพื่อฆ่าเชื้อทุกอย่างให้หมดเกลี้ยง ทีนี้อากาศเนี่ยยังเข้าออกได้นะ แต่ไอ้พวกฝุ่นละอองจุลินทรีย์ในอากาศเนี่ยมันจะไปติดอยู่ตรงคอขวดที่โค้งๆ ผลก็คือน้ำซุปก็เลยใสปิ๊งอยู่อย่างนั้น แต่พอแค่เขาเอียงขวดให้น้ำซุปไหลไปโดนฝุ่นตรงคอขวดเท่านั้นแหละ แป๊บเดียวน้ำซุปขุ่นคลั่งเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเลยครับ นี่แหละครับ หลักฐานคาตาเลยว่าสิ่งมีชีวิตต้องมาจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น มันไม่ใช่แค่การค้นพบธรรมดานะครับ แต่มันคือการวางศิลาฤกษ์ให้กับทฤษฎีเชื้อโรคที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลย และก็ยังเป็นการโชว์ให้โลกเห็นด้วยว่า การทดลองที่ออกแบบมาดีๆเนี่ยมันทรงพลังขนาดไหน ทีนี้พอทฤษฎีมันแน่นแล้วใช่ไหมครับ ปาสเตอร์ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องแลบนะ เขาเอาความรู้เนี้ยไปใช้แก้ปัญหาระดับชาติเลยทีเดียว คือเรื่องของเรื่องก็คือ ตอนนั้นอุตสาหกรรมไวน์ของฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจของเศรษฐกิจประเทศเลยนะกำลังเจอปัญหาใหญ่มาก ไวน์ที่ส่งออกไปอยู่ดีๆ ก็รสชาติเปรี้ยว กลายเป็นน้ำส้มสายชูไปซะงั้น โอ้โห เสียหายยับเยินเลยครับ ปาสเตอร์ก็เข้าไปดู แล้วก็พบว่า อ๋อ มันมีจุลินทรีย์ตัวร้ายอยู่ในไวน์นี่เอง เขาก็เลยเสนอวิธีแก้แบบง่ายๆ แต่ได้ผลสุดๆ ก็คือ เอาไวน์ไปอุ่นด้วยความร้อนไม่สูงมาก พอให้เชื้อตัวร้ายมันตาย แต่รสชาติไวน์อย่างอร่อยเหมือนเดิม และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของกระบวนการที่เรารู้จักกันดีในชื่อ pasteurization วิธีนี้มันเจ๋งมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ช่วยอุตสาหกรรมไวน์กับเบียร์ให้รอดตายนะ แต่ต่อมาเขาก็เอาไปปรับใช้กับนม ซึ่งกลายเป็นว่ามันช่วยหยุดการระบาดของโรคร้ายอย่างวัณโรคที่มากับนมดิบได้ด้วย โอ้โห เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ไม่สิ ได้ทั้งฝูงเลย เอาละครับ จากเรื่องเศรษฐกิจมาถึงเรื่องความเป็นความตายกันบ้าง และนี่อาจจะเป็นบทที่พีคที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ การต่อสู้กับโรคร้ายที่แค่ได้ยินชื่อ ทุกคนก็กลัวจนตัวสั่น เก้า ขวบนี่คืออายุของโจเซฟไมเซอร์ เด็กชายคนหนึ่งที่โชคร้ายสุดๆ เขาโดนหมาบ้ากัดมา และในยุคนั้นนั่นหมายความว่าชะตาของเขาขาดไปแล้วครึ่งหนึ่ง รอวันตายอย่างเดียวเลย วินาทีนั้นปาสเตอร์เจอกับทางเลือกที่บีบคั้นหัวใจที่สุดในชีวิต ทางหนึ่งคือลองใช้วัคซีนที่ยังไม่เคยใช้กับคนมาก่อนเลย ซึ่งถ้าพลาดก็เท่ากับว่าเขาฆ่าเด็กคนนี้ด้วยมือตัวเอง แถมชื่อเสียงก็ป่นปี้ กับอีกทางหนึ่งคือไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็มองดูเด็กคนนี้ค่อยๆ ตายอย่างทรมานจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งมันเป็นชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในตอนนั้น เป็นการตัดสินใจที่หนักหน่วงมากๆเลยครับ แล้วเขาก็ตัดสินใจลงมือ การรักษาที่เดิมพันด้วยชีวิตจึงเริ่มขึ้น มันคือการนับถอยหลังที่ทุกวินาทีมีความหมาย ปาสเตอร์ฉีดวัคซีนให้เด็กชายวันแล้ววันเล่า ค่อยๆ เพิ่มความเข้มข้นของเชื้อขึ้นทีละนิด ทีละนิด รวมทั้งหมด สิบสาม เข็มภายในเวลา สิบเอ็ด วันที่ตึงเครียดที่สุด แล้วผลลัพธ์ล่ะ โจเซฟไมสเตอร์รอดชีวิตครับ เขาไม่ตาย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ พอโตขึ้นโจเซฟไมสเตอร์ได้กลับมาทำงานเป็นผู้ดูแลที่สถาบันปาสเตอร์ สถาบันที่ก่อตั้งโดยชายผู้ช่วยชีวิตเขา เหมือนกับเป็นหลักฐานที่มีชีวิต ที่คอยย้ำเตือนถึงความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนั้นเลย แต่เชื่อไหมครับว่าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งในผลงานของปาสเตอร์เท่านั้นนะ มรดกที่เขาทิ้งไว้ให้โลกใบนี้มันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ อย่างเช่น เขาไปพัฒนาวัคซีนโรคแอนแทรกซ์ช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยงในฟาร์มไปไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็ไปช่วยอุตสาหกรรมผ้าไหมของฝรั่งเศสที่กำลังจะเจ๊ง ด้วยการไปหาเจอว่ามันมีปรสิตอยู่ในตัวหนอนไหม นี่ยังไม่นับการค้นพบทางเคมีที่สำคัญมากๆ อย่าง chirality หรือโมเลกุลคู่แฝดที่เป็นเหมือนภาพสะท้อนในกระจกอีกนะ โอ้โห คือคนคนเดียวทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผลงานทั้งหมดของเขาเนี่ยมันสะท้อนตัวตนและปรัชญาของเขาได้ดีมากๆเลยครับ โดยเฉพาะคำพูดอมตะของเขาที่ว่า ในสมรภูมิแห่งการสังเกต โชคจะเข้าข้างจิตใจที่เตรียมพร้อมเท่านั้น คือไม่ได้มาเพราะฟลุกแต่มาเพราะความพร้อมล้วน พอได้ฟังเรื่องของปาสเตอร์แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า แล้วในยุคของเราล่ะ ในโลกทุกวันนี้มันยังมีศัตรูที่มองไม่เห็นอะไรอีกบ้าง ที่กำลังรอคอยจิตใจที่เตรียมพร้อมรุ่นใหม่ๆ เข้าไปล่าแล้วก็เอาชนะมัน เหมือนที่หลุยส์ปาสเตอร์เคยทำไว้